อี พี นี้นะเราพากลับมาที่จังหวัดภูเก็ต
ภูเก็ตเหมือนเดิม
เรามาตามรอยซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะ
สถานที่ไหนแบบสวยใช่
เราจะพาทุกคนไปตามรอยกัน เรียกว่าจะเทียบกันให้เห็นแบบช็อตต่อช็อตซีนต่อซีนเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากมาเก็บแบบละเอียดละเอียดนะครับ ดูคลิปนี้
อย่าพลาด
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ กลับมาเจอกับเสกะโต้งอีกแล้วนะฮะ
ใช
และนี่ก็คือเที่ยวทอดน่องจ้า
่ ใช่ครับ
นี่ อี พี นี้นะ เราพากลับมาที่จังหวัดภูเก็ตถูกต้อง
ภูเก็ตเหมือนเดิมเนาะ คราวนี้เรามา
เรามาตามรอยซีรีส์
ใช่แล้ว
แน่เพราะว่าช่วงประมาณสักสิ้นปีเนี่ยจะมีซีรีส์เรื่องหนึ่งดังมากเลยเป็นแบบแนววายแต่มันก็ไม่ได้วายเต็มตัวขนาดนั้นอะไรอย่างนี้กับเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนะฮะเพราะฉะนั้นเราสองคน
เนาะ อืม ใช่ ทุกคนน่าจะได้ดูมาบ้างแล้วเนาะว่าเหมือนว่าเป็นส่ถานที่ไหนแบบสวยที่แต่ละสถานที่ของภูเก็ตเนาะ
ใช เออ ซึ่งหลักๆใช่ก็จะอยู่ในภูเก็ตทั้งในเมืองนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตามรอยกัน
อืม ใช่
และที่สำคัญบอกก่อนนะฮะว่าครั้งนี้เนี่ยเราเดินทางกับไทยเวียดเจ็ตอีกแล้ว
ใช่แล้ว
ในราคาแค่คนละ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเอง
คือเราก็ยังเน้นประหยัดเน้นถูกเหมือนูเดิม
ถ กแล้วก็เอาทรัพย์สินมาแบบประมาณนึงแบบไม่ต้องโหลดอะไรอย่างงี้นะฮะก็แค่
เอาได้เหมือนเดิม อืม
เจ็ด กิโล แล้วก็ที่สำคัญทริปนี้เนี่ยเราประหยัดมากกว่านั้นอีก เพราะว่าเรากำลังจะเช่ารถกับบัดเจ็ตนะครับโดยที่
ประหยัดยังไง
ไม่เสียเงินเลยสักกระบาทเดียวแล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมเราถึงเช่ารถได้ฟรี
อืม
ตัวเองทำไมเราถึงเช่ารถได้ฟรีอ่ะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
ถูกต้องกับแคมเปญสะสมสแตมป์อีกแล้วนะครับ นอกจากที่เราเคยเสนอไปแล้วว่าสแตมป์เนี่ยมันสามารถแลกห้องพักแลกโรงแรมได้
เออ
สแตมป์ก็สามารถแลกรถเช่าได้ แล้วก็เป็นรถเช่าของบัตเจ็ตนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะรวมประประกันแบบเบื้องต้น ก็คือมีค่าค่าใช้จ่าย
อืม
หนึ่งหมื่น บาทในกรณีที่มีความเสียหายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากสบายใจมากขึ้น
อืม
ก็สามารถมาซื้อประกันที่หน้าเคาน์เตอร์ได้อีก สามร้อยสิบ บาทต่อวัน
อืม
แต่ถ้าเราไม่ซื้อก็ไม่เสียอะไรเลยเพราะฉะนั้นแคมเปญสะสมสแตมป์กับ
อืม
เซเว่น อีเลฟเว่น ในครั้งหน้านะครับ ลองสะสมแล้วก็แลกเป็นรถอะไรอย่างนี้ดูแล้วกันเนาะ เผื่อว่า
มันมีเยอะอะเนาะ
อืม ถ้าเกิดว่าแบบจะแลกเก้าอี้แลกโต๊ะแลกอะไรจนเต็มบ้านไปหมดแล้วลองมาเทียบแลกด้านนี้ดู
เออจริง จริงๆคนอาจ จะไม่คิดคิดไม่ถึงก็ได้ว่ามันมี
เชื่อเถอะว่าน้อยคนจะรู้
นี้
เพราะว่าเชื่อว่าไม่ได้อ่าน
และหลังจากคลิปเราแล้วจะรู้
เอ่อ หลังจากนี้นะคนก็ไม่แลกละโต๊ะเก้าอี้ช้อนชามอะไรอย่างนี้ ก็มาแลกพวก
แล้วก็คงก็คงแลกคงแลกเพราะคงพวกเราสายเที่ยวคงแลกแบบนี
ห้องพักอะไรกัน <laughs> อ่า
้
และสำหรับใครที่เช่ารถกับบัดเจ็ตในช่วงเวลานี้นะฮะทางบัดเจ็ตเขาก็เพิ่มความห่วงใยโดยการมอบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้ฟรีๆเพื่อให้คุณเดินทางอย่างสะอาดปลอดภัยตลอดทั้งทริปครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ
และตอนนี้นะฮะเสกะโต้งก็ได้รถมาใช้สำหรับการเดินทางที่ภูเก็ตในทริปนี้ละครับที่แรกที่เราจะพาทุกคนไปนะฮะก็เป็นตัวเมืองเก่าภูเก็ตซึ่งอยู่ห่างจากสนามบินประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร โดยเรากำลังจะไปเช็คอินที่โรงแรม The Memory at On On จ้า
แล้วก็ห้องนี้ก็เป็นห้องนักเดินทาง เป็นห้องที่จองยากมากเลยนะคะจริงๆห้องเนี้ย
เอ้ยขอบคุณครับ พิเศษยังไงครับพี่
ก็คือการตกแต่งจะเป็นการตกแต่งเป็นอุปกรณ์เดินทางทั้งหมด
อ๋อ
จะเป็นห้องที่ลูกค้าที่จอง Superior มาต้องการห้องนี้มากที่สุด
อืมแล้วถ้าเกิดว่าคนอยากได้ห้องนี้บ้างจะต้องแบบ request อะไรอย่างนี้
ใช่ต้อง request มา
พิมพ์ว่าอะไรดีครับ
Traveler Room
Traveler Room โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เพราะว่ามีห้องเดียวค่ะ
อือขอบคุณครับ
จะอยู่ติดกับห้อง The Beach
ที่เป็นห้องที่ถ่ายเรื่องอ่าที่ลีโอนาร์โดมาถ่าย
ใช่ห้องสองศูนย์สี่
อ๋อ
ห้องนั้นก็คือจองยากเหมือนกันสองห้องนี้จะเป็นสองห้องที่จองยากที่สุดของโรงแรม
อืมขอบคุณนะครับ
ค่ะ
นะครับ
มีอะไรกดศูนย์จากเบอร์ห้องได้ตลอดนะคะเรามีพนักงานบริการตลอด
อ๋อ อ่าขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ นี่เราได้เข้ามาอยู่ในห้องสุดพิเศษนะฮะ นี่ไงตัวเองความพิเศษอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่มุมนี้เลย แทนแทน อุปกรณ์การเดินทางนั่นเอง
อืม
แผนที่แว่นขยาย มีเข็มทิศกล้อง แล้วก็เข็มทิศหลากหลายอะแล้วก็นี่พวกจดหมายโปสการ์ดเหมือนที่เราเคยเคยทำกัน นี่โซนอะไรอ่ะ เฮ้ย
เปิดไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว คือไม่ปรึกษาเขาสักนิดนึงเหรอ
ก็นึกว่าเอ้ยมันแบบน่าจะทำเหมือนเป็นหีบ
คือเป็นที่เก็บของเงี้ยเหรอ
เออ
บางทีเขาก็น่าจะดีไซน์ไว้เฉยๆละมั้ง อ่า เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูด้านในนะฮะ
ที่นี่สาวๆถ้าเกิดว่า ไม่ได้เอามา
อืม ห้องน้ำ
อื ม
ชื้อมีน้ำองน้ำอุ่นอะไรอย่างงี้ไหม มีพร้อมนะฮะ นี่ และที่สำคัญก็คือสายฉีดชำระเขาก็มีจ้ะ
น้ำในคืนแรกของที่นี่ชากาแฟกินฟรีนะครับแล้วก็น้ำอัดลมฟรี
น้ำอัดลมฟรีด้วยเหรอ
เฉพาะวันแรกเท่านั้น
อ๋ออย่างงี้พรุ่งนี้เราก็พกไปได้ดิ
อืม ได้ แล้วก็วันที่สองจะเติมแค่เฉพาะชากาแฟแล้วก็น้ำเท่านั้น
อืม อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ของการเดินทางนะครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเมื่อคืนนอนโรงแรมที่อ่อนๆ
หลับสบายมากมีความรู้สึกเหมือนแบบ
เนอะ
เหมือนมาอยู่บ้านนู่นนี่นั่นเนาะ
จะบอกว่าพอได้ยินว่าเป็นโรงแรมแห่งแรกของภูเก็ตเนี่ยหลายคนอาจจะติดว่าเฮ้ยบรรยากาศแบบห้องเก่าน่ากลัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วไม่เลยนะ เพราะแบบเขามีการ renovate ไว้เป็นอย่างดีนะฮะ
อืม
อืม อ่า อันนี้ก็การันตีว่าจากที่เราเห็น อ่า ถ่ายให้เห็นเมื่อคืนเนี้ยก็คือห้องพักสวยแหละ นอนสบายประมาณนี้
อืม
อ่ะ แล้ววัตถุประสงค์ของการมาในทริปนี้ของเรานะครับ ก็คือการมาตามรอยซีรีส์นั่นเอง
หลอดละคร
ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะเริ่มโซนแรกเนี่ยจากการที่พาเพื่อนๆเดินในเมืองก่อน เนาะ เพราะว่าเราจะได้แบบจอดรถทิ้งไว้ที่โรงแรมนะครับ
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกัน พร้อมไหม
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปลุยที่แรกของเรากันเลยจ้ะ กลับเข้าโรงแรม งงไหม
งง
เพราะว่า
ถ่ายที่โรงแรมก่อนเนาะ
ถูกซีรีส์ของเรานะฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ถ่ายที่นี่แหละ โรงแรมออนออนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูว่ามันมีมุมไหนอะไรยังไงบ้างไปเดี๋ยวกลับเข้าโรงแรมเหมือนเดิม
อืม
นี่ พอเดินเข้ามานะก็จะเห็นเลยคุ้นไหมคุ้นไหม
อืม
แทนแทนนี่ครับหมุนมาปรึ๊บ
ฉากแรก ที่เขานั่งกันใช่ไหม
ใช่ ก็คือซีนนี้เลยนะจ๊ะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเราถ่ายให้เทียบกันดูช็อตต่อช็อตเลย แต่ว่านอกจากมุมนี้นะ ก็จะยังมีมุมเปียโน ซึ่งก็เป็นเปียโน แล้วก็ที่อยู่ใต้โคมแดงก็เป็นห้องโถงแบบทางเดินเข้ามาของโรงแรมเลยนะครับ แล้วก็จะมีโซนเคาน์เตอร์เช็คอินอะไรอย่างนี้
อืม
อันนี้ก็คือส่วนที่อยู่ในฟลอร์ชั้นที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันปะ
อืม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูอีก เกือบเกือบคว่ำ <laughs> ถ้าคว่ำไปหน้ากล้องนี่ฮาเลยนะ ตอนนี้เรากำลังพาทุกคนขึ้นไปที่ชั้นสองของโรงแรมนะครับ จริงๆอันนี้น่าจะเป็นแบบ private สำหรับเหมือนแบบว่าแขกอะไรอย่างงี้นิดนึงเนาะ
อืม
อืม นี่ ตรงนี้เลย ตอนนี้เราก็เดินออกจากโรงแรมออนออนมาแล้วนะฮะ
นะครับ
เดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งที่ ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใกล้ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะก็คืออาร์มแสงธรรมนะครับ หรือว่าศาลเจ้าแสงธรรมนั่นเอง
อือฮึ
นี่ถึงแล้วจะถึงแล้ว ปื๊ด
ถ้าเข้าไปในนี้เราต้องหนีกัน
หนีกัน ใช่ใช่คือจริงๆมันมีหลายซีนตั้งแต่แบบตอนเด็กๆเลยจำได้ปะที่สองคนมาเล่นเหมือนแบบเล่นงิ้วอ่ะเล่นฟันดาบตรงสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีซีนที่ทะเลาะกันรวมไปจนถึงที่โอ้เอ๋วมาบนก็คือบนกับศาลเจ้าตรงนี้นะฮะว่าขอให้สอบติดแล้วก็จะวิ่งจากตรงเนี้ยไปจนถึง
ก็คือ อืม อืม
อ่าแหลมพรหมเทพอะไรอย่างงี้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า เดินออกจากศาลเจ้ามานะ ประมาณสัก พอหายใจหอบๆ จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลหรอกใกล้แค่นิดเดียวเองนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่อีกหนึ่งจุด นั่นก็คือเป็นบริเวณสี่แยกถนนเยาวราช กับอ่าถนนกระบี่แล้วก็ถนนถลาง มันมันชื่อถนนแต่ละด้านมันไม่เหมือนกันเลยวะ มุมนี้นะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่เป็นซีนถ่ายนะครับ ที่แบบ อ่า จริงๆออกบ่อยนะ ตั้งแต่แบบฉากแรกที่เต๋กลับมาภูเก็ต หรือว่าเป็นฉากที่เพื่อนๆทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราหามุมกันดีกว่า จากแยกเยาวราชนะฮะ เราเดินมาเรื่อยๆ นี่คุณไหมคุณไหมตัวเองตรงนี้
ที่เราเคยมาพักอ่ะ
ใช่ ถ้าใครติดตามเราตั้งแต่ อี พี แรกนะฮะ นี่เราเคยมาตรงนี้แล้วหนึ่งครั้งกับการพาทุกคนมาพักที่ชิโนทาวน์ ตอนนี้นะฮะเราพาทุกคนเดินเข้ามาในซอยอ่าเขาเรียกตรอกสุนอุทิศนะ
อืม
คือหน้าปากซอยเนี่ยจะมีร้านขนมอาโป้งแม่สุนีอยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยพาทุกคนไปชิมกันนะ ตอนนี้เราพามาถ่ายรูปเล่นกันก่อน แล้วก็จุดหมายต่อมาที่เราจะไปเนี่ย อันเนี้ยก็คือบ้านของตา
อืม
แน่แฟนของเต๋ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ซึ่งก็คือด้านหลังของพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวที่เราเคยพาทุกคนมาแล้ว ในตอนที่เรามาภูเก็ตครั้งแรกเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะไม่พาทุกคนเข้าไปนะ ถ้าใครอยากดูเนี่ยเดี๋ยวเราทำลิงก์ไว้ให้ข้างบนคลิกเข้าไปดูนะฮะว่าในพิพิธภัณฑ์มีอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวเราไปแอบส่องหลังบ้านกันดีกว่าปะว่ามุมที่เขาถ่ายกันอะมันเป็นยังไง
ก็เป็นมุมที่มานั่งอ่านหนัง อ่านหนังสือมาวาดไอ้นี่เปล่า
ใช่ ถูก แต่ว่าถ้าในซีรีส์อ่ะหญ้าจะยาวเขาบอกว่าอันนั้นน่ะทางกองถ่ายเขาขอแบบขอให้เลี้ยงหญ้าให้หน่อยอะไรอย่างนี้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วปกติเนี่ยหญ้าเขาก็จะตัดเหี้ยนๆเตียนๆแบบนี้แหละอืมเพื่อความปลอดภัยของคนมาเที่ยวอะไรอย่างนี้ด้วยนะ นี่นี่นี่อันนั้นจะมาหาตาเลยมาขโมยของบ้านเขา
พอดีเห็นไม่ค่อยมีคน ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> มาตามรอยอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
เออไม่ได้มาย่องเบานะ เมื่อกี้ย่องหนักพอสมควร
อ๋อ
ต้องบอกไว้ก่อน
เลยจากบ้านตาลเข้ามานะ จะบอกว่าในซอยเดียวกันนะครับ ตรงตรอกสุนอุทิศเนี่ย มีบ้านเต๋อยู่ด้วยนะจ๊ะ
อือฮึ
อืม นี่นะครับ ถึงแล้วเยื้องมาแค่นิดเดียวเอง หมุนหมุนหมุนทันแท้ ก็คือบ้านเลขที่หกสิบห้า
ไปนี้
หลังนี้ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่จู่ๆแล้วเดินไปกดออดติ้งหน่องเข้าไปนะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นพื้นที่บ้านส่วนตัว คือทางกองถ่ายอะเขามาขอใช้สถานที่ในการถ่ายทำอะไรอย่างนี้นะฮะ อืม ก็จะเป็นพวกซีนในห้องนอน ซีนตรง อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนลานกว้างที่เป็นลานบ่อน้ำในบ้านอะไรเงี้ย รวมไปถึงระเบียง นี่ ชั้นสอง อ่ะ ชั้นบน ตื้อ แล้วก็เดินเลยมาอีกนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเดินออกมาเที่ยวเนี่ย วันนี้เรายังไม่ได้กินอะไรกันใช่ปะ
ใช่
เออ นี่นะครับ ถัดมาจากบ้านเลขที่ หกสิบห้า เป็นบ้านเลขที่ หกสิบเก้า แน่
ใกล้กันใกล้กัน
เป็นร้านอาหาร
ใช่
อืม
ชื่อว่าร้านอะไรครับ
ร้านดีบุก
อืม
อืม ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งซีนนะครับ ที่เขาใช้ในการถ่ายซีรีส์เรื่องนี้กัน
อ่า
อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกินข้าวที่นี่กันเนาะ ไป
อืมเข้าไปดูว่าเดี๋ยวเป็นยังไงเนาะ
แล้วตอนนี้นะฮะเราก็พาทุกคนมานั่งอยู่ในร้านดีบุกเรสเตอรองจ้า
ใช่ครับ
นี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งซีนที่หลายๆคนก็น่าจะจำได้เนาะ ถ้าตรงเก้าอี้ที่ตัวเองนั่งเนี่ยก็จะเป็นแฟนของเต๋ที่ชื่อตาล
ที่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่นั่งตรงนี้เลยมุมนี้
แล้วจำได้ป่าวว่าฉากนี้ตอนนั้นเขามาทำอะไรกัน
ตอนนั้นเนี่ยเป็นฉากที่สองคนมานั่งคุยกันหลังจากที่เต๋กลับไปเจอกับโอ้เอ๋วเป็นครั้งแรกที่ไปเรียนพิเศษที่โรงเรียนสอนภาษาจีนอะไรอย่างนี้เออ
อ๋อ
นอกจากจะมาถ่ายรูปตามมุมเดียวกันแล้วเนี่ยก็ลองมาชิมอาหารอร่อยๆด้วย เดี๋ยวเรามารอกันอีกสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเพิ่งสั่งไปนะฮะ และตอนนี้เมนูที่เราเลือกในวันนี้ก็มาแล้วนะจ๊ะนี่เริ่มกันด้วยอันแรกครับ
อ่าฮะ
เป็นใบเหลียงผัดไข่ อ่า แล้วก็มีเป็น กุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็จะเป็นต้มยำนะครับ แล้วก็หมูฮ้อง ซึ่งหมูฮ้องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอาหารพื้นเมืองของทางใต้ทางภูเก็ตอะไรแบบนี้นะ
อืม
อ่ะ ชิมไล่กันไปทีละอย่างเลยละกันเนาะ นี่ใบเหลียงผัดไข่นี้ จริงๆก็เคยกินมาหลายทีแล้วนะ ก็เป็นอาหารใต้อีกหนึ่งอย่างที่ ชอบ อืม คือรสชาติเค็มได้ที่อร่อยดี ขอชิมน้ำแล้วกันอันนี้
อืม เอาน้ำแล้วกัน
โอ้ยร้อน
อืม อร่อยอ่ะ
อันนี้เนี่ย รสชาติเป็นรสแบบกลางๆ
อืม
อันนี้ขอแอบติงนิดนึงว่าโดยส่วนตัวเป็นคนชอบเปรี้ยว คือถ้าเปรี้ยวกว่านี้อีกสักนิดนึงนี่มันจะแบบ
อื
perfect เลยประมาณนี้นะฮะ
มไม่หรอกแค่นี้อร่อยแล้ว
แต่ก็แล้วแต่คนชอบไง
ต่อไปต่อไปต่อไป
อ่ะ อันสุดท้ายหมูฮ้อง
อุ๊ยอร่อยอ่ะไม่เคยกินเลย
หมูฮ้องก็เป็นหนึ่งในเมนูของทางใต้เหมือนกันทางภูเก็ตก็มีอะไร
จริงๆคล้ายๆหมูในพะโล้เหมือนกันเนาะ เหมือนน้ำเข้มข้นแบบหมูพะโล้อ่ะ
อืม
อืม
คือเนี้ย ถ้าเกิดว่าร้านไหนที่ทำไม่ดีอ่ะมันจะเหนียวไปเลยนะ
อืม
อืมอันนี้ถือว่าแบบ
ไม่ได้
ยุ่ยโอเคเลยกินง่าย นี่ก็คือมื้อเย็นของเราแบบคร่าวๆ
ใช่ มาได้เนาะ
ร้านดีบุกนะอย่าลืมถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาตามรอยละครนะฮะก็ อาจจะเดินแบบเราเนี่ยเดินเที่ยวมาประมาณนึงแล้วก็มาแวะพักกินข้าวก่อน แล้วก่อนที่เราจะไปตามต่อเดินต่ออะไรประมาณนี้
อืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะจ๊ะ เข้าจากหลังร้านนะฮะแต่ว่ามาออกหน้าร้านแทนเป็นยังไงอิ่มเนาะ
อืม อร่อยมาก
ใช่ อ่ะแล้วก็จากร้านดีบุกนะครับนี่ถัดมาข้างๆแค่นิดเดียวเองถึงอีกหนึ่งที่ละจ้านี่เลยหลังนี้เลยบ้านเลขที่เจ็ดสิบสามกับ เจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดนะครับนี่ ตรงนี้ก็คือซีนที่ถูกเซตให้เป็นสถาบันกวดวิชาภาษาจีนฟูหนันนั่นเอง
เอาเหรอ
อ่าแต่ว่า
อือหือ
อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนแบบบ้านส่วนตัวเหมือนกันซึ่งเขาก็ไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะฮะก็แบบ เอาเป็นว่ามาเก็บ feel ถ่ายรูปจากหน้าบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม
อ่าเดินมาเรื่อยๆนะฮะตามจากเอ่อตรงหน้าร้านดีบุกนะยาวมาเลย
ใช่ครับ อืม
ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ซอยรมณีนะจ๊ะ
เร็ว รักษาเร็ว
ซึ่งซอยนี้นี่จริงๆเราก็เคยพามาเที่ยวแล้วเหมือนกันในคราวที่
ควบคุมโรคได้เร็ว
อ่า
แล้วนะฮะ
และทีมไทยชนะ
แล้วเขาบอกว่าที่นี่มีถนนคนเดินวันอาทิตย์
การลงทะเบียนในแอปพลิเคชันไทยชนะทุกครั้ง
ใช่ก็คือที่ที่เราเคยพาทุกคนมาเดินเป็นถนนคนเดินหลาดใหญ่นั่นเอง
มาร่วมกันหยุดเชื้อเพื่อภูเก็ต เมืองนี้
เออ
อืม
ที่เรารักกันนะครับ
นี่ ตรงนี้จำได้ไหม เป็นจุดจอดรถที่ อ่าโอเอ๋วกับบาสมาจอดรถแล้วก็แบบคุยกันแบบถ้ามีอะไรไม่สบายใจอ่ะเรายินดีที่จะรับฟังนะ
อ่าฮะ
เขาก็ยินดีที่จะรับฟัง
ตอนนี้ไม่ค่อยมีเงินใช้เลยอ่ะ
อ๋องั้นเขาไม่ฟังนะไปดีกว่า
อยาก เนี่ยบอกความในใจเลยแล้วเว้ย
เรื่องอะไรคุยกันได้แต่เรื่องเงินเรื่องทองคุยไม่ได้นะจ๊ะ
จบอย่าแย่
เดินในซอยโรมานีเมื่อกี้นะ เราก็เดินกันแบบยาวๆเลย ก็จะมาถึงถนนตรงกลางนะคะ ที่มีชื่อว่าถนนถลาง ซึ่งตรงเนี้ยตรงถนนเส้นนี้นะ เป็นซีนที่แบบใช้ถ่ายบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็น อ่า ตั้งแต่แบบ
ขับรถไหม
อ่า ใช่ ขับรถด้วย
อ่า
แล้วก็ซีนนี้นี่นี่จุดนี้จุดนี้จุดนี้ หมุนหน่อย ถ้าหันมุมนี้นะคะ นี่ จะเป็นซีนเดียวกับจุดที่บาสจับมือโอเอ๋วเป็นครั้งแรก ตรงนี้เลยจ้ะ
ตรงนี้
ใช่ ตรงนี้เลย
ถนนนี้ใช่ไหม
ตรงจุดนี้เลย
อ้าวเหรอ
ใช่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชัวร์จำป้ายห้องน้ำ ป้ายสุขา
อืม
นั่นแหละ จุดนี้เลย เอาไปเทียบกัน เดี๋ยวเราเทียบให้ดู จากตรงจุดเมื่อกี้นี้นะครับ ที่เราถ่ายรูปจับมือกันนะ เดินมาอีกแค่นิดเดียว ก็จะมาถึงร้านนี้นะฮะ กับร้านโกปิเตียม
ใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถูกเซตให้เป็นฉากที่เป็นหน้าร้านค้าของห้างของเต๋ อ่า
อ่า
ที่แบบว่าจะคุ้นๆก็คือฉากที่แม่เอาป้ายมาตั้งว่า มีวันนี้ให้กินฟรีนะอะไรประมาณอย่างนี้
เออ
เออ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะขอเดินผ่านไปก่อน เดี๋ยวตรงส่วนของการรีวิวอาหารเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปรวมกันไว้ในคลิปที่มันเกี่ยวกับอาหารโดยเฉพาะเลยละกันเนาะ
ใช่
อ่า อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้เราจะขออนุญาตผ่านนะครับ แล้วเดี๋ยวไปรอดูในอีกประมาณสักสองคลิปถัดไป เราจะรีวิวเกี่ยวกับอาหารทั้งหมดที่อยู่ในซีรีส์ เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนั้นว่าอาหารจะรสชาติเป็นยังไง เนาะ อ่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวนี้เราเดินหน้าต่อไปกันจ้า ไป
อ่ะ
หลังจากที่เราเดินผ่านจากบริเวณหน้าร้านโกปิเตียมนะ ตอนนี้เราก็เดินวนกลับมาที่ที่พักของเราอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันที่นี่เลยจ้ะ กับร้านที่มีชื่อว่า Lady Coco
คือร้าน
ก็คือมีทั้งร้านอาหาร ร้านกาแฟ
อ่า
ร้านขนมเค้กอะไรประมาณนี้นี่ถึงแล้ว
อ่าอ่า
อยู่ข้างๆแรมเลย น
อ๋อี่
ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เขาถ่ายแต่ว่าเป็นการถ่ายซีนเดียว
เอ
จะเป็นเหมือนแบบกำแพงอิฐแล้วก็มีบ่อน้ำปิด
ขออภัยร้านอยู่ในช่วงปรับปรุงพบกับโฉมใหม่เร็วๆนี้
อ๋อ อ่ะ เร็วๆนี้เมื่อไหร่ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครมาแล้วมันเปิดก็มาบอกเราด้วยละกัน
อ่า
และนี่ก็คือเส้นทางการตามรอยซีรีส์ของเรา
อืม
นะครับที่ในรอบโซนเมืองเก่าภูเก็ตก็เป็นประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าจริงๆเราสามารถเดินได้มันไม่ถือว่าไกลเนาะก็พอเหนื่อยและที่สำคัญอ่ะมันก็มีเหมือนแบบเป็นร้านอาหารให้เราสามารถแวะพักแวะกินอะไรอย่างนี้ได้อยู่เรื่อยๆตลอดทางประมาณนั้นนะอันนี้ก็คือใน อี พี แรกของเรานะจ๊ะเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาทุกคนไปตามรอยซีรีส์แต่ว่าเราจะออกนอกเมืองไปให้มันไกลขึ้น
อืม
แหมอันนี้อาจจะแบบว่าเดินไม่ได้แล้วอาจจะต้องพึ่งรถนิดนึงจะใช้มอไซค์แบบเต๋ก็ได้หรือว่าจะแบบขับรถแบบบาสตัวเองอยากไปแบบไหน
แบบบาส ครับผมง่ายๆครับ
เอออ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปนะจ๊ะรอบนี้เราใช้ บี โอ ด้วยเหมือนในซีรีส์เลยอ่ะอย่าลืมทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
Subscribe ด้วยนะครับ
ใช่แล้วตอนนี้เราอยากได้ยอด sub เพิ่มขึ้นไปอีกนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะจ๊ะอ่ะเจอกันใหม่ใน
ให้ ให้
อี พี หน้าบ๊ายบาย ปิดนะทำไมปิดนะ
สรุปค่าใช้จ่ายจากการเดินทางตามรอยซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอใน อี พี นี้นะฮะ ก็จะมีค่าตั๋วเครื่องบินเดินทางไปภูเก็ต ค่าที่พักโรงแรม สอง คืน และค่าอาหารหารกันออกมาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่คนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นเองจ้า อี พี หน้านะครับ เราจะพาทุกคนไปตามรอยกันด้วยการชิมอาหารที่ถูกเอ่ยถึงในซีรีส์เรื่องนี้ ส่วนจะมีอะไรบ้างและจะรสชาติเป็นยังไง ฝากติดตามกันด้วยนะครับ